เปิดห้าเหตุผลที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาสที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ได้สำเร็จเป็นครั้งแรกในรอบ แปด ปี ในเวลานี้ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำแต้มขึ้นมาเทียบเท่าทีมจ่าฝูงและแชมป์เก่าอย่างหงส์แดงลิเวอร์พูล อีกทั้งยังมีโอกาสทำแต้มแซงคู่ปรับตลอดกาลได้ด้วย เนื่องจากพวกเขาลงสนามน้อยกว่าอยู่หนึ่งนัด จึงไม่ใช่เรื่องผิดอะไรหากจะบอกว่า ตอนนี้ทีมของโอเลกุน่าโซชาได้ก้าวมาเป็นทีมในกลุ่มลุ้นแชมป์บ้าง อีกทั้งยังมีหลายปัจจัยที่อาจจะทำให้พวกเขาก้าวไปถึงตำแหน่งแชมป์ได้อีกด้วย ส่วนจะมีเหตุผลกลใดบ้างนั้น ไปชมกันครับ หนึ่ง มีคุณสมบัติของทีมที่จะคว้าแชมป์ คว้าสามแต้มได้ในเกมที่อึดอัดหรือเล่นได้ไม่ดี ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าณขณะนี้แต่ละทีมที่เล่นในศึกพรีเมียร์ลีกมาแล้ว สิบหกถึงสิบเจ็ด นัด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ลงสนามไป สิบหก นัด จะกลายเป็นทีมที่คว้าชัยชนะได้มากที่สุดที่ สิบ นัด เท่ากับเลสเตอร์ซิตี้ที่ลงเล่นมากกว่าที่ สิบเจ็ด นัด ทำให้แมนยูเป็นทีมที่มีเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะในแต่ละเกมสูงถึง หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามมาด้วยเลสเตอร์ ห้าสิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ลิเวอร์พูลที่ชนะ เก้า นัดจากการเล่น สิบเจ็ด นัด มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งน้อยกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่อยู่ ห้าสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ซะอีก อย่างไรก็ตาม จากชัยชนะ สิบ เกมของปีศาจแดง คงไม่สามารถพูดได้เต็มปากว่าพวกเขาเล่นได้ดีกว่าคู่แข่ง จนเหมาะสมและคู่ควรกับการเป็นผู้ชนะทั้งหมดในทุกนัด เพราะต้องยอมรับว่าบางครั้งก็เป็นเทพีแห่งโชคชะตาที่เข้ามาช่วยเหลือพวกเขาไว้ เหมือนในเช่นเกมที่บุกไปชนะไบรตัน สามสอง แบบสุดดราม่า จากลูกโทษที่ วี เอ อาร์ แจ้งไปยังผู้ตัดสิน ทั้งที่ตอนนั้นผู้ตัดสินเป่าจบเกมไปแล้วด้วยซ้ำ อีกทั้งตลอดทั้งเกมก็เป็นฝั่งเจ้าถิ่นที่มีโอกาสมากกว่าอย่างชัดเจน แต่กลับยิงจนเสาชนคานไปหลายครั้ง จนต้องพ่ายไปอย่างสุดเจ็บปวด หรือในบางครั้งชัยชนะนั้นก็เกิดจากความพยายามของพวกเขาเอง เพียงแต่ผสมโชคนิดๆรวมเข้าไปด้วย จึงทำให้คว้าสามแต้มมาได้ อย่างเกมที่เปิดบ้านเฉือนชนะวูฟแฮมป์ตัน หนึ่งประตูต่อศูนย์ จากประตูชัยในช่วงทดเจ็บของมาคาร์ แรชฟอร์ด ที่ยิงไปแฉลบแนวรับทีมเยือน ก่อนเปลี่ยนทางเข้าประตูไป ซึ่งเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเกมนั้น ทัพหมาป่าเล่นเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยมมาตลอดทั้งเกม เป็นเกมที่ยากและอึดอัดมากๆของพลพรรคเรดเดวิล แต่สุดท้ายพวกเขาก็เอาตัวรอดมาได้ ซึ่งการมีดวงที่แข็งแบบนี้แหละ ที่ทำให้ปีศาจแดงกลายเป็นทีมที่น่ากลัวอย่างยิ่งในการขับเคี่ยวแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีก เพราะสิ่งนี้มันคือคุณสมบัติหรือปัจจัยสำคัญข้อหนึ่งของทีมที่จะเป็นแชมป์เลยก็ว่าได้ สอง แปรเปลี่ยนความผิดหวังเป็นแรงฮึด ยิ่งเล่นดี ยิ่งมั่นใจ คงต้องบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่โซชา พาทีมสร้างผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่อง เพราะก่อนหน้านี้พวกเขาเพิ่งจะโชว์ฟอร์มเก่ง หลังจากรีสตาร์ทในซีซั่นก่อน จนสุดท้ายเข้าป้ายคว้าอันดับสามได้แบบเหนือความคาดหมาย แต่ทว่าปัญหาหลักของปีศาจแดงคือ เมื่อทำผลงานได้ดีจนถึงจุดหนึ่ง ก็มักจะกลับไปวนลูปมีผลงานย่ำแย่อีกครั้ง อย่างไรก็ตาม หลังจากที่ปีศาจแดงกระเด็นตกรอบจากศึกแชมเปี้ยนส์ลีกอย่างสุดชอกช้ำ เมื่อช่วงต้นธันวาคมที่ผ่านมาแล้ว เห็นได้ชัดเลยว่าพวกเขากลับมาเดินหน้าสร้างผลงานในลีกอย่างมุ่งมั่นตั้งใจ โดยไม่ปล่อยให้ความผิดพลาดเดิมๆ ที่กลายเป็นบทเรียนล้ำค่า ต้องเกิดขึ้นซ้ำรอยเป็นครั้งที่สอง ราวกับว่าลูกทีมของโซชาได้ใช้ความผิดหวังที่เกิดขึ้น แปลเปลี่ยนให้เป็นพลังลุกขึ้นสู้อย่างไงอย่างนั้น และเมื่อทำผลงานได้ดีต่อเนื่อง พวกเขาก็มีความมั่นใจ โดยความพ่ายแพ้ในเกมลีกครั้งสุดท้ายของแมนยูเกิดขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนปีก่อน ที่พวกเขาเปิดบ้านพ่ายให้กับอาร์เซนอลศูนย์ประตูต่อหนึ่ง และนับจากนั้นเป็นต้นมาพวกเขาก็ทำผลงานได้อย่างสม่ำเสมอ คว้าชัยไปถึงแปดนัด เสมออีกสองนัด เก็บได้ถึงยี่สิบหกคะแนน จากคะแนนเต็มสามสิบคะแนน ทำให้กล่าวได้ว่าเวลานี้โมเมนตัมได้เทมาอยู่กับฝั่งปีศาจแดงแบบเต็มๆแล้ว แต่ถ้าหากวันหนึ่ง ลูปช่วงฟอร์มตกได้วนกลับมาหาพวกเขา นี่ก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญที่พิสูจน์ว่าพวกเขาจะหาทางกลับมาทำผลงานได้ดีแบบนี้อีกได้หรือไม่ เพราะสิ่งนี้จะเป็นตัวชี้วัดว่าพวกเขาดีพอที่จะขึ้นไปคว้าแชมป์แล้วหรือยัง สาม จิตวิญญาณของการเป็นผู้ชนะ สปิริตของปีศาจแดงกลับมา ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าหากย้อนไปก่อนหน้านี้ นับตั้งแต่สิ้นสุดยุคของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน ความตายยากที่เป็นเหมือนเครื่องหมายการค้าของทีม การพลิกนรกโกงความตายในช่วงท้ายเกมที่เคยเป็นจุดเด่น จนถือได้ว่าเป็น ดี เอ็น เอ ของสโมสร ก็ได้สูญหายตามไปด้วย หนำซ้ำยังกลายเป็นพวกเขาเอง ที่มักโดนคู่แข่งยิงประตูในช่วงท้ายเกมอย่างน่าเจ็บใจ อย่างไรก็ตาม เวลานี้โอเลกุน่าโซชา ดูเหมือนจะเริ่มปลุกจิตวิญญาณของการเป็นผู้ชนะที่เคยขาดหายไปให้กลับมาได้อีกครั้ง เพราะฤดูกาลนี้ลูกทีมของเขาสามารถโกงความตายพลิกสถานการณ์จากการตามหลัง กลับมาเป็นผู้ชนะหรือยิงประตูชัยในช่วงคับขันได้อยู่บ่อยครั้ง อีกทั้งการแสดงออกของนักเตะก็ยังทำให้เห็นว่า พวกเขายังต่อสู้แบบไม่ยอมแพ้จนถึงวินาทีสุดท้ายเสมอ ส่งผลให้พวกเขาทวงฉายาจอมคัมแบ็กกลับมาได้อีก โดยหากไม่นับเกมกับไบรตันและวูฟแฮมตันที่ได้กล่าวถึงไปแล้วนั้น ยังมีเกมกับเซาท์แฮมป์ตันที่ยอดทีมแห่งเมืองแมนเชสเตอร์ถูกนำก่อนถึงสองประตู แต่สุดท้ายพลิกกลับมาชนะ สามสอง ในช่วงทดเจ็บ ซึ่งนับเป็นเหตุการณ์ที่บรรดาเรดอาร์มี่แทบไม่ได้เห็นเลยในช่วงก่อนหน้านี้ และหากว่าพวกเขายังคงรักษาสปิริตนี้ได้ต่อไป ความสำเร็จที่คาดหวังไว้ก็ไม่ใช่เรื่องไกลตัวพวกเขาเลย สี่ ไม่พลาดทำแต้มหล่นกับทีมเล็ก เกมที่เสียแต้มไปคือการพบกับทีมใหญ่ หากย้อนดูเกมทั้งหกนัดที่แมนยูสะดุดพลาดคว้าชัยในซีซั่นนี้ แบ่งเป็นเสมอสามและแพ้สาม จะพบว่าทุกเกมล้วนเป็นการทำแต้มหล่นกับทีมใหญ่ทั้งนั้น เว้นแต่เพียงนัดแรกของฤดูกาลที่พวกเขาพ่ายคาบ้านให้กับคริสตัลพาเลซหนึ่งประตูต่อสามเพียงเกมเดียวเท่านั้น ซึ่งเกมนั้นต้องยอมรับว่าสภาพร่างกายและความพร้อมของนักเตะยังไม่สมบูรณ์ จนส่งผลให้ต้องประเดิมซีซั่นด้วยการพ่ายแพ้แบบน่าผิดหวัง แต่ทว่าหลังจากนั้นแข้งปีศาจแดงก็ไม่เคยพลาดการคว้าสามแต้มในการดวลกับทีมเล็กอีกเลย โดยสามเกมที่พวกเขาทำได้หนึ่งแต้มนั้นคือการแบ่งแต้มกับเชลซี แมนซิตี้ และเลสเตอร์ ขณะที่สามเกมที่แมนยูไม่มีแต้มเป็นการปราชัยต่อพาเลซ สเปอร์ และอาร์เซนอล เห็นได้ว่าห้าจากหกทีมนั้นล้วนแต่เป็นทีมระดับท็อปทั้งสิ้น จากผลงานดังกล่าวจึงเป็นสิ่งที่ช่วยยืนยันว่าแมนยูมีผลงานที่ค่อนข้างสม่ำเสมอในซีซั่นนี้ และไม่ได้ผิดพลาดในเกมที่พวกเขาเหนือกว่าคู่แข่งเลย ซึ่งหากแมนยูยังเก็บแต้มกับทีมที่มีชื่อชั้นเป็นรองได้ต่อไป ก็น่าจะทำให้พวกเขามีลุ้นก้าวไปถึงแชมป์ได้อย่างไม่ต้องสงสัย ห้า สถานการณ์เป็นใจคู่แข่งไม่สม่ำเสมอดังเดิม หากเป็นเมื่อ หนึ่งถึงสาม ฤดูกาลที่แล้ว การมี สามสิบสาม แต้มจาก สิบหก นัดคงถือว่าดีไม่พอ ที่จะก้าวมารั้งตำแหน่งจ่าฝูงของตาราง เนื่องจากทีมที่เบียดแย่งแชมป์กันอย่างแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลนั้น ได้สร้างมาตรฐานเอาไว้สูงเหลือเกิน โดยในปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด เรือใบสีฟ้ามีถึง สี่สิบหก แต้ม จากการชนะ สิบห้า เสมอ หนึ่ง ใน สิบหก นัดแรก ขณะที่ฤดูกาล สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า หงส์แดงที่ขึ้นนำมาเป็นจ่าฝูง หลังผ่าน สิบหก นัดก็มีถึง สี่สิบสอง แต้ม ตามด้วยซิตี้ที่มี สี่สิบเอ็ด แต้ม ก่อนสุดท้ายแมนซิตี้จะเบียดแซงเข้าป้ายคว้าแชมป์ไป จนกระทั่งซีซั่นล่าสุด สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ลิเวอร์พูลก็ขึ้นนำด้วยการมีถึง สี่สิบหก แต้มจาก สิบหก นัดแรก ก่อนจะคว้าแชมป์ไปได้ในที่สุด อย่างไรก็ตาม สถานการณ์การลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้กลับแตกต่างออกไป เมื่อทีมในกลุ่มลุ้นแชมป์ต่างมีผลงานที่ไม่สม่ำเสมอ โดยนอกจาก สอง ทีมนี้แล้วทีมอย่างสเปอร์ เชลซี หรือเลสเตอร์ ที่เคยขึ้นไปอยู่หัวตาราง ต่างก็ผลัดกันสะดุดทำแต้มหล่นบ่อยครั้งเช่นกัน ส่งผลให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ออกสตาร์ทซีซั่นได้ไม่ค่อยดี เร่งเครื่องทำแต้มไล่ตาม จนเท่ากับจ่าฝูงได้ในที่สุด ด้วยเหตุนี้ทำให้กล่าวได้ว่า โอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ยังคงเปิดกว้างสำหรับทุกทีม และน่าจะเป็นปีที่แฟนบอลได้ลุ้นแชมป์กันสนุก จนถึงช่วงโค้งสุดท้ายของซีซั่น ถ้าหากจะบอกว่านี่เป็นสถานการณ์ดีที่สุดในรอบหลายปีที่แมนยูจะกลับมาคว้าแชมป์ลีกได้อีกครั้งก็คงจะไม่ผิดนัก แต่สุดท้ายแล้วพวกเขาจะทำได้สำเร็จหรือไม่ เราก็คงจะต้องคอยดูกันต่อไป โอเลกุน่าโซชาผู้จัดการทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ตั้งเป้าจะคว้าแชมป์คาราบาวคัพประจำฤดูกาลนี้ให้ได้ เชื่อว่าจะเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่บนเส้นทางพัฒนาการของสโมสร โดยแมนยูมีโปรแกรมลงเตะรอบรองชนะเลิศถ้วยนี้ในวันที่ หก มกราคมด้วยการเปิดบ้านเจอกับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ โซชากล่าวว่า รอบรองชนะเลิศเป็นโอกาสที่จะก้าวสู่นัดชิงชนะเลิศและคว้าแชมป์มาอยู่ในมือ ซึ่งสำหรับทีมชุดนี้ถือเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่มากเราพัฒนาขึ้นอย่างมากในรอบ หก เดือนหลัง เรามีความมั่นใจและกำลังลงสนามด้วยฟอร์มการเล่นที่ดี และจะไม่มีข้อแก้ตัวใดๆทั้งสิ้น ทั้งนี้โซชายังไม่สามารถพาแมนยูคว้าแชมป์ใดมาครองได้ โดยฤดูกาลที่แล้วก็พาทีมจบอันดับ สาม พรีเมียร์ลีก พร้อมทะลุเข้าสู่รอบรองชนะเลิศคาราบาวคัพ เอฟเอคัพ และยูฟ่ายูโรปาลีก